มาแล้วครับหัว เห็นไหมครับ นี่ครับเนี่ย เขย่านะครับเขย่าดิน เขย่าดินออกนะครับ โอ้ มีลูกเล่นด้วยนะครับ พอดินไปจับหัวเจาะนะครับ หัวเจาะก็ใหญ่มากเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเจาะอยู่นะครับกำลังเจาะอยู่ นะครับเครื่องเจาะเยอะเลยนะครับ เยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปอีกฝั่งถนนหนึ่งนะครับไปดูนะครับ ตอนนี้กำลังจะยกหัวสว่านหัวเจาะนะครับ ตัวเจาะก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวสีฟ้าๆนี่นะครับ กำลังทำงานอยู่นะครับ เห็นแล้วก็อุ่นใจนะครับว่าโอ้โหอิตาเลียนไทยไม่ธรรมดานะครับ ไม่แพ้ซีวินนะครับ อยู่ระดับแนวหน้า จริงๆนะครับอิตาเลียนไทยเนี่ย นะ ก็กำลังเจาะอยู่นะครับ มีคนงานทำงานเห็นไหมครับ ตอนนี้เจาะเพื่อ อทำตอม่อข้ามเส้นสองศูนย์หนึ่งนะครับ ทำข้ามข้ามไป นะ กำลังเจาะอยู่นะครับ ด้านโน้นก็จะ ยกหัวเจาะนะครับหัวเจาะ กำลังยกหัวเจาะเข้าไปนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ <laughs> เมื่อก่อนเห็นแต่ซีเวียนนะครับ ตะลึงในอุปกรณ์นะครับ มาดูอิตาเลียนไทยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ยักษ์เลยนะครับเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้กัน แต่รู้สึกว่า พร้อมพร้อมนะครับพร้อมจริงๆอ่าบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ ตอนนี้กำลังเจาะใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้าผมนะครับเป็นทางเลี่ยงเมืองสีคิ้ว ถนนสายสองศูนย์หนึ่งที่วิ่งไปมอเตอร์เวย์ได้นะครับ ตรงนี้ชื่อว่าบ้านถนนคดกับบ้านทับม้านะครับ บ้านถนนคดนี่มันจะถนนมันจะคดนะครับเขาก็ปรับระดับตรงเลยนะครับ ยกระดับสูงขึ้นไปนะครับข้ามทาง หัวเจาะเยอะเลยนะครับ เนี่ย ฝั่งโน้นก็มีสามสี่ตัวนะครับฝั่งนี้ก็ สี่ห้าตัวเยอะจริงๆนะครับเครื่องจักรของ อิตาเลียนไทยนะครับ มารวมอยู่ตรงนี้เองนะครับ นะผมผมก็เพิ่งมาเจอนะครับ นะเพราะว่าไล่ทาง มาถึงแค่สีคิ้วแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูการทำงานนะครับ มาดูนะครับ กำลังเจาะอยู่นะครับกำลังเจาะอยู่ เห็นไหมครับ กำลังเจาะอยู่นะครับ โอ้โห มาอยู่กันนี่เองนะครับเยอะแยะเลย เห็นไหมครับมองไปไกลๆก็เห็นเครื่องมือนะครับ เห็นไหมครับ ก็มาอยู่ใน บริเวณที่เขาทำงานก่อสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือครบครันทีเดียว ก็ดูไปนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างตรงนี้กำลัง เจาะเพื่อทำตอหม้อนะครับ นะจะเจาะเพื่อทำตอหม้อ เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปด้านในนะครับไปดูหัวเจาะอีก อยู่ด้านในตรงโน้นนะครับ ตรงนี้ตัวยกนะครับ อุปกรณ์พร้อมเพรียงนะครับดูแล้ว สมเป็นบริษัทใหญ่มากๆนะครับ อิตาเลียนไทย ตอนนี้ นะครับกำลังเคลียร์บริเวณที่จะทำตอหม้อขึ้นไปนะครับเพื่อข้าม เส้นทางสองศูนย์หนึ่งนะครับกำลังทำกันอยู่ ก็มาระดมตรงนี้นะครับ ในเส้นทางเดี๋ยวก็จะสำรวจต่อนะครับว่า ถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขนดินอยู่นะครับแบ็คโฮ ด้านหน้านู้นเป็นเครื่องเจาะนะครับ เป็นเครื่องเจาะ ตอนนี้กำลังเจาะอยู่นะครับกำลังเจาะอยู่ นะครับเครื่องเจาะเยอะเลยนะครับ เยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปอีกฝั่งถนนหนึ่งนะครับไปดูนะครับ อ่า ทำงานรวดเร็วนะครับดูแล้ว ถนนเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้าม เครื่องจักรเยอะเลยนะครับ เป็นตัวยกเป็นเครื่องเจาะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเยอะมากนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นไซต์งานภาคสนามนะครับ นะก็จะมีคนงาน เฝ้าดูแลอยู่นะครับ ดูจนตาลายนะครับเครื่องจักรเยอะจริงๆยอมรับว่าเครื่องจักรทันสมัยแล้วก็เยอะมากนะครับอิตาเลียนไทย นะผมก็มาสัมผัสเครื่องมือก่อสร้างก็ตอนทำ <laughs> วิดีโอนี่แหละนะครับจนตอนเป็นยูทูบเบอร์นะครับ อันนี้อยู่หน้าไซต์งานเลยนะครับ บริษัทอิตาเลียนไทยกำลังทำงานนะครับ ครับ เพิ่งเปิดทำงานเมื่อประมาณต้นปีมานี้เองนะครับ นู้นยาวเป็นเครื่องจักรยาวไปสุดเลยนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ก็ติดตามนะครับเพราะว่าผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าการก่อสร้างนั้นไปถึงไหนยังไงนะครับ ดูการทำงานนะครับ ทั้งหมุนทั้งกระแทกเลยนะครับ มาแล้วครับหัว เห็นไหมครับ นี่ครับเนี่ย เขย่านะครับเขย่าดิน เขย่าดินออกนะครับ โอ้ มีลูกเล่นด้วยนะครับ พอดินไปจับหัวเจาะนะครับ หัวเจาะก็ใหญ่มากเลยนะครับ อลังการเลยนะครับ ลงไปแล้วไปหมุนต่อนะครับคงไปหมุนต่ออีก ลงไปแล้ว สิบกว่าเมตรได้นะครับดูดูจากรอยน้ำนะครับ จะเห็นรอยเปียกนะครับเห็นไหมครับ เห็นรอยเปียก เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็มีน้ำขึ้นมา หมุนเจาะไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเจาะเพื่อทำตอม่อนะครับ ไม่รู้ในเทคโนโลยีเขาจะลงเสาเข็มหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ จะเจาะเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ก็เจาะต่อไปเรื่อยๆจนกว่าระดับจะได้นะครับ มาเห็นเครื่องไม้เครื่องมือก็ประทับใจอีกนะครับ ซีเว่นก็ประทับใจไปทีหนึ่งแล้วตอนนี้ อิตาเลียนไทยนะครับ ก็ว้าวจริงๆนะครับ ต้องปรบมือให้เลยนะครับ เครื่องจักรเยอะมากนะครับที่รวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ คงเร่งทำตรงทางข้ามสายสองศูนย์หนึ่งก่อนให้เสร็จนะครับ ก็ติดตามนะครับอัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะตามเส้นทางไปถึงคลองไผ่ถึงลำตะคองนะครับว่า มันไปถึงไหนนะครับมันไปถึงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็มาดูการเจาะนะครับ เพื่อทำเสาตอม่อนะครับ ที่บ้านถนนคดนะครับบ้านถนนคด ถนนมันคดเขาเลยปรับทางให้เป็นทางตรงนะครับ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ จริงๆมันอยู่ฝั่งซ้ายมือของที่จอท่านดูนะครับ เดี๋ยวตามต่อนะครับ